สวัสดีค่ะพบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel ก็พามาที่ฟาร์มแกะอัลลาปาก้านะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นอกจากมีแกะอัลลาปาก้าแล้วนะคะ ก็จะมีแกะน้องน้องแกะน่ารักน่ารักนะคะ แบบอื่นให้ชมด้วยค่ะ มีชิงช้าให้ได้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีดอกไม้สวยๆ มีคาเฟ่
น้องนั่งกินหญ้าอยู่เหรอ น้องชอบกินหญ้าเหรอ อย่างนี้ก็ไม่ต้อง เอ่อตัดหญ้าเลยสิ น้องกินหญ้าหมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มแกะอัลปาก้านะคะ ทางเข้ามาก็จะมีดอกไม้สวยๆแบบนี้เลย เป็นคาเฟ่ restaurant มีแกะแล้วก็มีอัลปาก้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูน้องอัลปาก้ากันค่ะ
ถัดจากป้ายมานะคะ ก็จะเป็นทางเดินไม้พร้อมกับดอกไม้สวยๆนะคะ เรียงรายกันอยู่สองข้างทางค่ะ สามารถถ่ายรูปกันสวยๆได้เลยค่ะ มีค่าแรกเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ที่ได้ยินนั่นก็คือเสียงแกะนะคะ ร้องว่าแม่
นี่มาแล้วนี่มาแล้ว
และแล้วเราก็เจอแกะนะคะ ตัวขนปุยๆแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากนะคะ น้องไม่ดื้อด้วยค่ะ
อันนี้คือแกะ
ถ้าอยากให้น้องเดินตามเยอะๆนะคะ ก็ต้องซื้ออาหารค่ะ แล้วเขาก็จะเดินตามเลยค่ะ
มีสองประตู ประตูนี้กับประตูนี้ อ่ะถ่ายรูป อ่ะ อ้าอ้าอ้าขวางทางเหรอ เบียด เบียด ขวางทางอ่ะ มีนไปชิงช้าไป
และนี่ก็เป็นชิงช้านะคะ
ฮะ
ที่ข้างหน้านะคะ เป็นเนินต่ำๆค่ะ มันก็เลยเวลาเล่นนะคะ ก็จะดูหวาดเสียวเหมือนกันค่ะ
แต่มันเสียวเหมือนกันนะ คือมันเสียวเหมือนกันนะ มันสูงอ่ะ พ่อไม่แกล้งหรอก พ่อไม่ใช่คนอย่างนั้น ทำไมพ่อโต้ไม่ชวนสิกไปนั่งอ่ะ นั่งคนเดียวไง ไปนั่งดิ จับให้แน่นๆ นั่งให้มันดีๆ เรามีแกะมาผ่านด้วย มันจะได้เห็นข้างบนด้วยไง คลาสสิกไปนั่งไป นั่งได้ แม่ถ่ายให้ถ่ายวิดีโอ โอ้คลาสสิกเสี่ยวมันตั้งเกินว่ะ <laughs> มันก็ต้องถ่ายจากข้างบนจากข้างล่างขึ้นมาปะ
เออถ้าถ่ายจากข้างหลังน่าสวยแม่ถ่ายไกลไปปะ
จริงเหรอ ก็แม่อยากให้เห็นข้างบนด้วยอะ พ่อถ่ายทางนู้น มีหลายมุมกล้อง หลายมุมกล้อง ขยายก็ได้อะ วิ่งมามันนั่งรอ
อะไรเนี่ยสะพานข้างบน
อ่ะแล้วเขาขึ้นทางไหนอ่ะ อ่ะเชียร์แล้ว เฮ้ย เออ ไปกินแอปเปิลปลอมเหรอ อ๋อ บ้านฮอบบิท กินอะไรคะ กินอะไร อร่อยจัง กินหญ้าไปเรื่อยๆเปื่อย โต้ถ่ายให้หน่อย ดูนะ ต้องถ่ายจากข้างบนหรือเปล่าเนี่ย หืม ชอบอยู่บนภูเขาสูงเหรอ เหรอชอบอยู่บนภูเขาสูงเหรอ ฮะ เรียกอะไรเหรอ
ยุงเกาะขา
เขาถ่ายห่างๆ
และนี่ก็คืออัลปาก้าค่ะ มีอยู่สามตัวนะคะ ยืนรอถ่ายรูปนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ
ปู่เขาถ่ายรูปให้ย่าให้หลานนู้นเด็ก ปู่เขาถ่ายรูปให้หลานเมื่อกี้เนี่ย ไปยืนข้างหลังเขาอะ อุ้ย ตกใจ ค่อยๆค่อยๆ อ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอุ้ยยืนกันหมดเลย หนึ่งสองสาม โอเค ยืนกันหมดเลยอะ ทำไมยืนกันอะเมื่อกี้นอนกันอะ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นกันแล้วเหรอ ตื่นกันแล้วเหรอ เมื่อกี้มาเขาหลับกันหมดเลยตอนนี้ยืนแล้ว เริ่มยืนที่สองตัวนี้ก็ยืนด้วย <laughs> ไหนอะ เออวัยรุ่นอ่ะถ่ายนู้นไง
หลังจากเดินเที่ยวถ่ายรูปกับน้องแกะกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่คาเฟ่ค่ะ เขาก็จะมีคาเฟ่ สวยๆนะคะ สั่งน้ำ นั่งพัก มองดูน้องแกะ มองดูนักท่องเที่ยวนะคะ ถ่ายรูปกันเพลินเลยค่ะ
ได้แล้วไง
วิวจากที่นั่งที่คาเฟ่นะคะ มองออกไปด้านนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การพาเที่ยวนะคะ ฟาร์มแกะอัลปาก้านะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ม่อนแจ่มก็จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะทำคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ